ที่ประตูน้ำเขามีตลาดกลางคืนด้วยนะ ร้อยเดียวทุกคน ร้อยทุกแบบ เฮ้ยนี่น่ารัก อุ้ยกระเป๋านี้สิสวยจัง ใครที่แบบไม่มีเวลามาเดินช่วงกลางวันนะคะทุกคนมาเดินตอนเย็นค่ำๆก็ได้นะเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นนะคะจนถึงสี่ห้าทุ่มอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ดาวพาทุกคนมาอยู่ที่ประตูน้ำค่ะวันนี้จะพามาเดินตลาดนัดประตูน้ำกลางคืนนะคะ ทุกๆครั้งที่ดาวพาทุกคนมาเดินก็จะมาช่วงกลางวันเนาะแต่เดี๋ยวนี้ที่ประตูน้ำเขามีตลาดกลางคืนด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะ จริงๆดาวพามาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าทุกคนปัจจุบันตอนนี้ ร้านค้าขายเสื้อผ้าเยอะมากขึ้นนะเมื่อก่อนมายังมีแค่ข้างนอกนะแต่ตอนนี้เขาลามขายมาถึงข้างในนะเห็นไหม เต็มเลย อืม ข้างในก็มีนะ ก็ถือว่าร้านขายเสื้อผ้าเยอะมากขึ้นนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนช่วงแรกๆที่เขาแบบ เปิดใหม่ๆอ่ะ แต่เสื้อผ้าก็จะต่างจาก กลางวันปกตินะ แบบแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะต่างออกไปนิดหน่อย จะไม่ได้แบบว่า <laughs> วัยรุ่นจ๋า จะไปดูกัน โอ้ยนี่ โอ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย ใครที่แบบจะมาอย่างเงี้ยอยากจะลองมาเดินก็ลองดูก่อนก็ได้ค่ะว่าเสื้อผ้าที่เขาขายอ่ะเป็นแบบที่ตัวเองกำลังหาอยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้า ดูแล้วแบบเออไม่มีแบบที่ตัวเองกำลังอยากจะซื้ออยากจะได้ก็ แนะนำให้มากลางวันดีกว่านะคะเพราะว่ากลางวันอ่ะเขาจะออกแนวแบบแฟชั่น แล้วที่สำคัญตลาดกลางคืนจะไม่มีราคาขายส่งนะคะทุกคนส่วนมากจะเป็นราคาขายปลีกหมดเลยนะ เขาจะเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ห้าโมงหกโมงเขาก็จะตั้งร้านแล้ว แล้วก็ขายถึง สี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยเขาก็เริ่มเก็บ ประมาณ เที่ยงคืนก็เก็บหมดแล้วมั้ง ดาวมารอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะแต่ละร้านเอ้ยแต่ละครั้งที่ดาวมา คือมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะก็คือจะคึกคักขึ้นเรื่อยๆร้านค้าก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเนี่ย เยอะเลย เมื่อก่อนข้างในนี้ยังไม่มีนะตอนนี้มีเต็มเลยอะร้าน ขายเสื้อผ้า มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ เต็มเลย หุยเสื้อ เสื้อผู้ชายเสื้อยืดนะคะ นี่กระโปรง เฮ้ยดีอ่ะไม่ได้มานาน ร้านขายเสื้อผ้าเยอะมาก ตรงกลางนี้นี่ดาวเดินมาทะลุตรงหน้าตึก ห้างแกลเลอรี่นะคะ เยอะเลย อุ้ยเสื้อยืดร้านนี้สวย เนี่ย น่ารักจัง ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ ลองจับผ้าสิ อุ้ย เยอะเลย ชุดนอน อุ้ยนี่ก็น่ารัก อ๋อเสื้อยืดนี่ร้านนี้ก็มี ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวจะไปทางนี้ ไม่หมดนะ เสื้อยืดนะคะ อุ้ยนี่เดินไปทางนี้ก็ได้นะ แต่เราจะไม่ไปเพราะว่าถ้าไปทางนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปบรรจบที่เดิมไง เสื้อยืด ต่างจากกลางวันพอสมควรนะคะแบบเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ เพราะว่าร้านที่เขามาตั้งขายก็น่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ ทั่วไปที่ไม่ได้ขายตอนกลางวันนะคะ อืม กางเกงเด็กสามตัวร้อย ส่วนมากอ่ะคนขายจะเป็น ต่างชาตินะอินเดียนะคะ แบบ ตลาดกลางคืนอ่ะ เฮ้ยนี่น่ารัก เฮ้ยน่ารักจังตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยตัวละร้อยค่ะ
ร้อยเดียวทุกคน
ร้อยเดียวหมดเลยครับ
ร้อยทุกแบบ อุ้ยทางนี้ก็มีดาพาเดินเข้าไปดู เยอะเลยอ่ะ อืม
แบบนี้ไหมเอ่ยแม่ขอไล่งานแขนยาวให้ก่อนนะลูกค้างานแขนยาวรุ่นนี้ยาวอยู่ที่สิบเก้านะลูกค้ายาวอยู่ที่สิบเก้า
ใครที่แบบไม่มีเวลามาเดินช่วงกลางวันนะคะทุกคนมาเดินตอนเย็นค่ำๆก็ได้นะเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นนะคะจนถึงสี่ห้าทุ่มอ่ะ
แบบ
ร้อยยี่สิบ เสื้อผ้าก็จะออกแนวแบบต่างชาติต่างชาติชอบอะนะ จะไม่ได้แบบว่าวัยรุ่นจ๋าอะไรขนาดนั้นเนาะ หุยอย่าบอกว่าตรงนี้ก็มีนะ ข้างในก็มีเหรอ มีนะคะทุกคน เดี๋ยวดาวพาเดินเข้าไปแต่ดูมืดๆหน่อยนะ แต่มีร้านเปิดนะ เข้าไปดูว่า เป็นยังไง อืม วันไม่เอาเงินกระเป๋าวาง นี่ทุกคนมันมีขายไปถึงนู่นเลยทะลุไปทางแพลตินัมเลยนะ นี่นะคะ แต่ว่าร้านค้าจะดูน้อยหน่อยนะเดี๋ยวเราจะไม่เดินไปให้สุดเนาะ เราจะออกไปเดินข้างหน้าดูร้านจะคึกคักกว่านะคะ แต่ว่ามีไม่มีนะคะร้านอะ สุดนู่นเลย แต่ไม่ไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราออกไปเดินข้างนอกดีกว่านะคะ ดามบอกเลยนะว่าแบบกลางคืนเนี่ยอินเดียเยอะมาก คนขายคนซื้ออย่างเงี้ย ส่วนมากนะ จะเป็นอินเดียนะคะทุกคน นี่ ทรงแบบ คนขายส่วนใหญ่ก็จะออก คนขายคนซื้อส่วนใหญ่ก็จะออกแนวอินเดียออกแนวแขกๆหน่อยนะคะ ตรงนู้นก็มี ดาวมาเดินที่เนี่ยที่นี่เป็นนี่เป็นครั้งที่สามนะทุกคนแต่ละครั้งที่ดาวมานะร้านค้าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกหน่อยน่าจะคึกคักกว่านี้น่าจะแบบ เยอะเท่ากับกลางวันเลยแน่นอนดาวคิดว่านะ เนี่ย เดี๋ยวไปดู อุ้ยรถมา ไปละไปละไปละ มีหมดนะคะนี่ของกินก็มีนะ ฝั่งนู้น นะฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านของกินของกินเล่นน้ำอะไรพวกนี้ผลไม้นะคะ ดาวจะเดินไป คือคักมาก คือคักกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆนะ หุย <laughs> แต่แบบเสื้อผ้า มันอาจจะแบบ ออกแนวไปทางแบบว่าผู้ชายเยอะมากอะ เสื้อผ้าผู้ชายจะเยอะมากกว่าผู้หญิงนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะไม่ค่อยมี วัยรุ่นมากมาย เท่าไหร่ ส่วนมากจะไปทางเสื้อยืดนะคะ เนี่ย ใครชอบแนวนี้ก็ลองมาเดิน กางเกง มวยไทย ต่างชาติเดินเยอะนะเพราะว่าเสื้อผ้าส่วนมากจะออกแนวแบบของฝากนะ อืม <laughs> เชื่อไหมว่าดาวเดินเดินอยู่อะดาวแทบไม่ได้ยินภาษาไทยเลยนะทุกคน <laughs> คนซื้อคนขาย ต่างชาติหมดเลยจ้า อุ้ย มีตรงนี้อีก ไปต่อนะคะ นี่ดาวก็อยู่ตรงหน้าตึกใบหยกเนาะเหลืออีกซอยหนึ่งนะ โอ๊ยตายแล้ว นี่ฉันยังอยู่ประเทศไทยอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าที่เขานั่งขายขายกันเนี่ย เป็นแบบว่า ลูกจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของร้านของเขาเลย แต่เขาไม่ใช่คนไทยไง รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ต่างชาติเขาจะเข้ามาค้าขาย เป็นเจ้าของกิจการในไทยแบบเสรีมากเลยเนาะ อ๋อ บางทีแบบที่ต่างชาติชอบมาเดินตลาดประตูน้ำช่วงกลางคืนอาจจะเป็นเพราะว่าคนขายส่วนมากก็เป็นต่างชาติหรือเปล่า แบบคุยกันรู้เรื่องเงี้ยเขาก็เลยชอบมาเดินกลางคืนเยอะ มีขนมด้วยนะ ขนมก็มี เนี่ย ขนม โหย อุ้ยชุดนอนนี้น่ารักจัง สวย ชุดเท่าไหร่ล่ะคะ ชุดเท่าไหร่คะ ร้อยยี่สิบเลยทุกคนน่ารักอ่ะ ผ้าดีนะคะ น่ารักจัง free size เสื้อผ้าก็จะออกแนวอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือจะไม่ค่อยมีแบบว่า แบบแฟชั่นเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ย เกงยีนขาสั้น เสื้อยืดนะคะ เสื้อผู้ชาย เสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย
Why also?
นี่ เสื้อผ้าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หมายถึงผู้ใหญ่ที่แบบคนมีอายุอะแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยเห็นไหมเสื้อยืด เสื้อผ้าเด็ก อุ้ยกระเป๋านี้สิสวยจัง น่ารักอ่ะ นี่ดาวก็เดินออกมาตรงนี้แล้ว เดินออกมาทะลุตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศตลาดประตูน้ำกลางคืนค่ะ ก็คึกคักกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ ส่วนคลิปหน้านะ ดาวจะพาทุกคนไปรอที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ